สวัสดีครับ Kingthong Motorcycle Classic ก็ มาพบกันอีกแล้วนะครับผมครับคลิปนี้ก็ มาพบกับ เครื่องรถไถนะครับผมเครื่องรถไถเดินตามนะครับ ก็ เป็น ยันมานะครับผม ยันมารุ่น สิงห์ผยองนะครับ สิงห์ผยอง ตัวนี้เจ็ดแรงนะครับผมพอดีพี่ ท่านหนึ่งที่อยู่แถวบ้านผมนะครับผมเห็นผมซ่อมอยู่ก็ พอดีเครื่องของพี่เขา จมน้ำมานะผมก็คือ อ่าน้ำทั้งเครื่องเลยนะครับผมให้ผมมาทำการซ่อมนะครับผมก็ รับมาประมาณอาทิตย์นึงแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่งได้แกะเช็คเมื่อวานนี้เองนะครับผมครับ ก็เท่าที่แกะดูนะครับผมก็มี อุปกรณ์ที่เสียหายหลายอย่างเหมือนกันนะครับผมเนื่องจากว่า อ่าจมน้ำนะครับผม นี้ผมได้รื้อนะผมแล้วก็ล้างเครื่องแล้วนะครับผมก็ อาจจะงงๆหน่อยครับพอดีผมกลับด้านอยู่นะครับ กลับด้านเดิมนะครับ อ่ะมันอยู่อย่างนี้นะครับผม นี่คืออ่าลักษณะตั้งที่ถูกต้องนะครับผมของเครื่องนะครับ ครับผมก็ล้างใหม่หมดเลยนะครับผมครับก็ ดูเกลี้ยงเกลาสวยงามนะครับผมก็หลังจากล้างเสร็จก็ ถอดอุปกรณ์ออกมาเช็คนะครับผมครับ ก็เริ่มจากถังน้ำมันก่อนนะครับผมก็ยังมีน้ำอยู่เลยครับ ก็มีรั่วนะครับผมหนึ่งจุด ครับหนึ่งจุดนะครับผมข้างในก็น้ำเต็มหมดเลยนะผมขี้โคลนนะครับผมก็ได้ล้างแล้วนะครับผมแล้วก็ รอแห้งนะครับผมครับ สาเหตุที่รั่วนะผมเนื่องจากว่ารูตรงนี้ครับตัน ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำมันหรือว่าจาระบีนะครับผม พอตรงนี้ตันนะผมน้ำก็เลยขังแถวนี้นะครับผมเพราะว่าจริงๆรูนี้เป็นรูระบายน้ำออกด้านข้างตรงนี้นะครับ แต่ปรากฏว่ารูนี้ครับตันพอรูตันน้ำก็อยู่ด้านบน พอน้ำอยู่ด้านบนนะครับทำให้อ่าเหล็กด้านบนนี้ครับเปื่อยครับผมก็ นี่เป็นสาเหตุนะครับผม ด้านในถังก็ยังสวยนะครับผมหลังจากที่ล้างแล้วครับ ก็ต้องไปเชื่อมตรงนี้นะครับผมหนึ่งจุดนะครับ ครับ ก็นี่คือภายนอกนะผมมาดูภายในกันนะครับผม ก็ภายในนะผม จากการดู ข้อเหวี่ยงครับผมข้อเหวี่ยงด้านในครับ ดูนะครับ ดูข้อเหวี่ยงแล้วนะผมยัง ไม่เป็นรอยมากนะผมยังใช้ได้อยู่ครับข้อเหวี่ยงก็ยังโอเคนะผม อ่าโยกดูแล้วนะผมลูกสูบลูกปืนนะผมลูกปืนข้อด้านข้างก็ยังแน่นอยู่นะครับผม ครับก็ถือว่าโอเคนะผมข้อเหวี่ยงครับ ครับรุ่นนี้ไม่มี balancer นะผมรูตรงนี้มันมีรู balancer นะแต่รุ่นนี้ไม่มีนะครับผม ครับ นี่ด้านในนะครับผมล้างเกลี้ยงเลยครับผมก็ข้างในใสสะอาดนะครับผม ไม่มีรอยร้าวของอ่างแคลงนะครับผมครับ ก็มาดูต่อที่ เสื้อวาล์วนะครับผมเสื้อวาล์วนะครับ นี่เป็นเสื้อวาล์วของ สิงห์ผยองนะครับผมก็เท่าที่แกะวาล์วออกมาดูนะครับผม อันนี้เป็นวาล์ว อ่าวาล์วเสียนะครับผม ครับเท่าที่ดูนะครับผมวาล์วก็ยังโอเคอยู่นะครับผมไม่ไม่เป็นรอยไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะบดวาล์วนะครับผมแล้วก็ใส่คืนไปได้นะครับผม จากที่เช็คดูนะครับวาล์วรั่วด้วยนะครับผมต้องบดก่อนนะครับ ครับนี่ก็เป็นอีกวาล์วหนึ่งนะครับผม นี้เป็นวาล์วดีนะครับผม ครับ นี่ครับ ก็ วาล์ววาล์วก็ยังโอเคนะครับผมยังเรียบสนิทอยู่นะครับแต่ว่ารั่วนะผมเนื่องจากสนิม ตรงนี้ต้องล้างใหม่นะครับผมแล้วก็บดวาล์วใหม่นะครับแล้วก็ใส่คืนนะครับผม ก็ยังโอเคนะครับผมวาล์วไม่ต้องเปลี่ยนนะครับวาล์วไม่คดไม่งอนะครับ ยังเดินได้ปกติอยู่นะครับ ครับนี่เสื้อวาล์วนะครับผม ก็มาดูลูกสูบนะครับผมลูกสูบนี่เป็นลูกสูบนะครับผม ลูกสูบแล้วก็ การสูบนะครับผมการสูบเท่าที่ดูก็ไม่มีอะไรแตกเสียหายนะครับผม ก็ยังปกตินะครับผมก็ยังหมุนได้ปกตินะครับผม ครับส่วนด้านใต้นะผมชาร์ปนี่ครับตรงนี้เป็นชาร์ปนะครับผม น่าจะต้องเปลี่ยนเบอร์ใหม่นะผมเพราะว่าตรงนี้มัน ถูกเสียดสีด้วยข้อเหวี่ยงนะผมทำให้มันเกิดเป็นสีแดงนะครับผมแล้วก็ รอยมันเป็นสีแดงไปแล้วนะครับตรงนี้ก็ถลอกแล้วนะผม ชาร์ปตรงนี้เราถอดได้นะครับผมถอดไปเปลี่ยน โดยการที่ เพิ่มขนาดให้ใหญ่ขึ้นประมาณสัก มิลนะครับผมมิลหรือว่าครึ่งมิลนะครับผม ชาร์ปต้องเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็ มาดูลูกสูบนะครับผมลูกสูบก็ค่อนข้างจะเป็นรอยนะครับผมนี่ครับ รอยนะครับ นี่ครับนี่คือรอยของลูกสูบหมดเลยครับผม นี่ครับนี่คือรอยครับน่าจะต้องเปลี่ยนลูกสูบด้วยนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนทั้งชุดนะครับผมทั้งแหวนทั้งลูกสูบนะครับผมเพราะว่าลูกสูบเป็นรอยเยอะมากครับผม ลูกสูบตัวนี้ก็ยังเป็นตัว standard นะครับผมก็คือต้องใส่ standard เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แหวนเดิมนะครับผมแหวนก็เปลี่ยนใหม่พร้อมลูกนะครับผมครับ ก็หมดไปนะครับผม มาดูเสื้อเสื้อสูบนะครับผมเสื้อสูบ เสื้อสูบจะอยู่ฝั่งนี้นะครับผม เท่าที่ดูเสื้อสูบนะครับผมก็ยังสวยนะครับผมยังไม่เป็นรอยนะครับแต่ก็คงต้องใช้กระดาษทรายขัดสักหน่อยหนึ่งนะครับผม ครับเพื่อให้ลูกสูบเดินได้สะดวกนะครับผมครับ ครับเสื้อสูบก็โอเคนะครับเปลี่ยนก็ลูกสูบแหวนสูบนะครับผมครับ ก็มาดูชุดอ่าชุดปั๊มนะครับผมชุดปั๊มนี่เป็นชุดปั๊ม ก็ตรงนี้นะครับผม นิ่งสนิทเลยครับผมตรงนี้ปกติมันจะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับผม หลังจากที่ลูกปั๊มกระแทกนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็แข็งโป๊กไปเลยนะครับผม น่าต้องแกะมารื้อทำความสะอาดใหม่นะครับผมตรงนี้นะครับ อ่าลูกปั๊มนะครับผมน่าจะ น่าจะต้องรื้อทำความสะอาดใหม่นะครับผมครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมเจ้าสิงห์ผยองที่อ่าพี่เอามาซ่อมนะครับผมก็น่าจะติดตามดูผมอยู่ใน ช่องผมนะครับผมครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมที่ทำให้มีงานทำนะครับผมครับ เป็นของเล่นที่ผมชอบด้วยครับผมซ่อมเครื่องครับหม้อน้ำยังโอเคอยู่นะผมหม้อน้ำไม่รั่วนะผมลองเทสดูแล้วนะครับผม ครับก็น่าจะใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งนะครับผมในการ ซื้ออุปกรณ์มาเปลี่ยนแล้วก็ ประกอบคืนนะครับผมครับถ้าเสร็จยังไงก็จะแจ้งไปนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ